มา
มองดวงตะวันก็เป็นใจ มองดูฟ้าก็เป็นใจ มองดูท้องทะเลทะเลก็ยิ้มให้เราใช่ไหม ฟังสิฟังสิลมกระซิบว่าไม่ต้องกลัวอะไร เรากันออกไปผจญภัยตามที่ฝันในใจเราบนถนนยาวๆไกลๆที่มีแค่เธอและฉัน ดูสิดูสิดูดอกไม้ก็ยิ้มให้เราอย่างนั้น
จากการที่เราได้ลงไปศึกษาชุมชนไทยทรงดำนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่าชุมชนไทยทรงดำนั้นเป็นยังไงครับ
ครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรู้จักกับชุมชนไทยทรงดำนั้นเราไปรู้จักกับความเป็นไทยทรงดำกันก่อนครับ
ชาวไทยทรงดำมีถิ่นฐานอยู่ที่ประเทศจีนตอนล่าง ซึ่งเป็นถิ่นฐานของคนเผ่าไท ต่อมาคนไทดำได้อพยพลงมาทางใต้ ตั้งหลักแหล่งที่บริเวณแม่น้ำอู แม่น้ำอูมีต้นน้ำอยู่ที่เมืองแถง หรือปัจจุบันคือ เมืองเดียนเบียนฟู ประเทศเวียดนาม สาเหตุของการอพยพของชาวไทยทรงดำเป็นผลมาจากการทำสงครามในอดีตเป็นส่วนใหญ่ ในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี เมื่อไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เมืองเพชรบุรี สันนิษฐานว่าอยู่ที่บ้านหนองปรง หรือบ้านหนองเลา อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบห้า สมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ชาวไทยทรงดำได้อพยพเข้ามาในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง และให้ไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เมืองเพชรบุรี ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ชาวไทยทรงดำได้อพยพมาอยู่ที่ตำบลท่าแร้ง อำเภอบ้านแหลม เมืองเพชรบุรี แต่เนื่องจากไทยทรงดำชอบอาศัยอยู่ที่ดอน
เยาวชน ในเรื่องของภาษาพูดและภาษาเขียน
น้ำท่วมไม่ถึง และบริเวณที่อาศัยเดิมขาดแคลนในด้านทรัพยากร
และความเข้าใจในเรื่องของความเชื่อและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของไทยทรงดำเพื่อไม่ให้หายไป
จึงได้อพยพไปอยู่ที่อำเภอเขาย้อยในเวลาต่อมา จากการอพยพของชาวไทยทรงดำจะเห็นได้ว่าถิ่นฐานเดิมของชาวไทยทรงดำในประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี การที่โปรดเกล้าให้ไทยทรงดำไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนั้น อาจเป็นเพราะจังหวัดเพชรบุรีมีป่าภูเขา หุบห้วยและลำธารสมบูรณ์ น้ำท่วมไม่ถึง ลักษณะภูมิประเทศคล้ายภูมิประเทศบ้านเก่าเมืองเดิม ในด้านความเชื่อของชาวไทยทรงดำ ชาวไทยทรงดำมีความเชื่อเกี่ยวกับขวัญ แถน และผี ซึ่งชาวไทยทรงดำเชื่อว่าแถนเป็นเทวดาอยู่ในเมืองฟ้า เป็นผู้กำกับความเป็นไปของโลกมนุษย์ ทั้งในด้านดีและด้านภัย ดังนั้นมนุษย์ต้องคอยระมัดระวัง ไม่กระทำการใดๆให้แถนโกรธและลงโทษเอาได้ ผี หมายถึง ขวัญของคนที่ตายไปแล้ว ผีสามารถจะเดินทางไปยังที่ต่างๆด้วยตนเอง และถ้าหากกลับมาอยู่ที่เรือนของตนก็จะกลายเป็นผีเรือน นอกจากผีเรือนแล้วก็ยังมีผีประเภทอื่นๆ อีกมากมาย ผีสามารถบันดาลโชคชะตาทั้งดีและร้ายให้กับมนุษย์ได้ มนุษย์จึงจำเป็นต้องมีการเซ่นไหว้ผีตามวาระอันควร ชาวไทยทรงดำยังคงมีความเชื่อเคารพนับถือผีอยู่ ความเชื่อนับถือผีที่สำคัญก็คือ ผีบรรพบุรุษหรือผีเรือน
เอาละมาจื้อ
วิถีการดำเนินชีวิตของชาวไทยทรงดำ ชาวไทยทรงดำเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ยังคงรักษาแบบแผนวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้ แม้ว่าวัฒนธรรมบางส่วนได้มีการผสมผสานกับวัฒนธรรมของสังคมไทย เช่นในเรื่องการประกอบอาชีพ ชาวไทยทรงดำส่วนใหญ่มีการประกอบอาชีพหลักคืออาชีพทางเกษตรกรรม ในเรื่องของอาหาร อาหารที่นิยมรับประทานกันคือข้าวเหนียว และอาหารที่มีรสจัดเป็นอาหารหลัก เช่น แจ่วปลาร้า แจ่วด้าน ปลาร้าหลน แกงหน่อส้ม แกงผำ แกงหยวก แกงบอน ปลาเค็มทอด ซึ่งกับข้าวเหล่านี้มักเป็นของที่หาได้จากธรรมชาติ ภาษาพูดและภาษาเขียน ชาวไทยทรงดำจะมีภาษาพูดเฉพาะของตนเองเมื่ออยู่กับพวกพี่น้องหรือญาติสนิทกัน แต่ภาษาเขียนของชาวไทยทรงดำนั้นไม่มีใครเขียนได้แม้กระทั่งผู้สูงอายุ นอกจากจะเป็นผู้ที่มีความรู้ในด้านไสยศาสตร์ คาถาอาคมหรือพ่อมดบางท่านเท่านั้น การตั้งบ้านเรือน ชาวไทยทรงดำเป็นกลุ่มชนที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ตามลักษณะของระบบครอบครัวขยาย ซึ่งสัญลักษณ์ที่สำคัญในการปลูกสร้างบ้านเรือนของไทยทรงดำก็คือ ทุกๆบ้านจะต้องมีกะล้อห่อง ซึ่งเป็นที่อาศัยของผีเรือน โรคภัยไข้เจ็บและการรักษาโรค แต่เดิมชาวไทยทรงดำมีวิธีการรักษาโรคภัยไข้เจ็บโดยการใช้สมุนไพรควบคู่ไปกับคาถาอาคม บางครั้งอาศัยการรักษาทางไสยศาสตร์เข้ามาร่วมด้วย โดยมีหมอปัดเป่าหรือหมอเป่า เป็นผู้ทำพิธี และชาวไทยทรงดำเชื่อกันว่าผู้ที่เจ็บป่วยนั้นส่วนมากมาจากการถูกผีกระทำ
การข่าวน้อยก็เดียนมงโกเนอทุกคนมีการเข้าดีนะป่านังมีปันดีนะบังไอซาปังคงฟ้าในยุ่มตามเข้ากลุ่มหมดเทียน
หลังจากไหว้ผีเรือนเรียบร้อยแล้ว หมอเสนจะทำพิธีเสี่ยงทายให้แก่เจ้าภาพ เรียกว่า พิธีส่องไก่ ด้วยการพิจารณาลักษณะของตีนไก่ในแกงหน่อไม้เปรี้ยวที่เจ้าภาพนำมาให้ และจัดทำนายโดยดูจากตีนไก่ คือหากตีนไก่หงิกงอ แสดงว่าไม่ดีจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น แต่ถ้าตีนไก่เหยียดตรงจะประสบแต่ความสุขความเจริญ
ส่วนโครงสร้างระดับชุมชน ชุมชนชาวไทยทรงดำ ประกอบด้วยครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัวที่เป็นเครือญาติกัน เมื่อมีการประกอบพิธีกรรมใด ๆ ก็ตาม จะมีบรรดาญาติพี่น้องมาร่วมในพิธีกรรมนั้น ๆ มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่เป็นญาติผีเดียวกัน ประเพณีและพิธีกรรมของชาวไทยทรงดำในรอบปีนั้นมีอยู่ด้วยกันหลายประเพณี ซึ่งสามารถที่จะแบ่งประเพณีออกเป็นสองประเภทก็คือ หนึ่ง ประเพณีเกี่ยวกับชีวิต ได้แก่ ประเพณีการเกิด การทำศพ การบวช การแต่งงาน ประเพณีเสนเรือน ประเพณีเสนตัว ประเพณีปัดรังควาน และประเพณีเสนเรียกขวัญ เป็นต้น สอง ประเพณีที่เกิดขึ้นตามเทศกาล ได้แก่ ประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ ประเพณีการไหว้ศาลประจำหมู่บ้าน ประเพณีอิ๋นกอนหรือการทอดมะกอน ประเพณีป้าตงข้าวใหม่ และประเพณีสงกรานต์ เป็นต้น การแต่งกาย ชาวไทยทรงดำจะแต่งกายด้วยชุดสีดำ สตรีจะสวมเสื้อกล่อมแขนยาวคอกลมสีดำ ติดกระดุมเงินลายกลีบบัว นุ่งซิ่นลายแตงโมหรือลายชะโด เป็นซิ่นสีครามเข้ม ขนานลำตัวด้วยริ้วขาว ส่วนสตรีสูงอายุจะนำผ้าปกหัวที่เรียกว่าผ้าเปียวมาคาดอก ถ้ามีงานพิธีจะสวมเสื้อฮีประดับแถบไหมสีตรงบ่าด้านหน้า เสื้อคลุมยาวถึงเข่า ปักลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ คือลายดอกตะวันและดอกจัน ส่วนชายจะสวมเสื้อกล่อมสีดำ ติดกระดุมเงินลายกลีบบัว นุ่งกางเกงขาใหญ่สีดำ ส่วนในงานพิธีจะสวมเสื้อฮีสีดำแขนยาว คอกลมประดับด้วยแถบผ้าไหมสี การไว้ทรงผม ชาวไทยทรงดำมีลักษณะทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะผู้หญิง ซึ่งเห็นได้จากทรงผมของผู้สูงอายุ ที่ยังคงไว้ซึ่งทรงผมแบบดั้งเดิมอยู่ เรียกว่า ปั้นเกล้า จะแบ่งตามวัยต่างๆ ดังนี้ ทรงสับปลิ้น สำหรับสาวช่วงอายุ สิบห้า ปี ทรงจุกต๊บ สำหรับสาวช่วงอายุ สิบหก ปี ทรงขอดกระต๊อบ สำหรับสาวช่วงอายุ สิบเจ็ด ปี ทรงปั้นเกล้าซอย สำหรับสาวช่วงอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ซึ่งจะเป็นทรงสุดท้ายของสาวรุ่น ทรงปั้นเกล้าต่วง สำหรับสาวช่วงอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และทรงแม่ม่าย สำหรับผู้ที่สามีเสียชีวิต
ครับเพื่อนๆของเราก็ได้ลงไปสำรวจชุมชนกันมาสักพักแล้วเดี๋ยวเราไปฟังความเห็นของแต่ละคนดีกว่าว่าเขามีความเห็นไงกับชุมชนนี้บ้าง ครับผม
อืมในด้านของสังคมจากที่เราไปลงชุมชนมา คือในเขาอะยังมีแบบ เป็นอารมณ์แบบชุมชนชนบทคือทุกคนอะแบบพึ่งพาอาศัยกันแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บ้านก็จะอยู่ใกล้กันอะเหมือนในในแผนที่อะที่เราไปลงมาแล้วเราสเก็ตมาที่เราวาดอะคือจะอยู่เป็นกลุ่มกลุ่มอะบ้านจะอยู่เป็นกลุ่มอะ ซึ่ง ในที่เขาอยู่เป็นกลุ่มอ่ะคือมันมันมีที่มาจากที่ว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาจะแต่งแล้วเข้าบ้านผู้ชายแล้วคราวนี้เนื่องจากที่ว่าบ้านมันคับแคบอ่ะเขาก็เลยพอแต่งเขาก็เลยมาสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆกันเขาแยกออกมาแล้วคราวเนี้ย คือเขาอ่ะจะเป็นครอบครัวขยาย มีวิถีชีวิตอ่ะเรียบง่ายใช้ชีวิตแบบพอเพียงเพราะว่าจากที่เราสังเกตอ่ะ คือบริเวณข้างบ้านอ่ะเขาจะมีแปลงปลูก ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองรั้วรั้วบ้านก็จะเป็นรั้ว อ่าต้นมะขามซึ่งเขาอาจจะเอายอดของมะขามไปประกอบอาหาร อืมส่วน
เนี่ยมีแผนที่เดินดินแล้วอะมีแผนผังเครือญาติหรือเปล่า
อืมมีนั้นเดี๋ยวเราไปดูผังเครือญาติกัน
ค่ะของเราอะเราจะพูดเรื่องด้านการเมืองเหมือนเราไปได้ไปคุยกับผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่บอกว่าชุมชุมชนที่เราไปลงอะจะอยู่ภายใต้การปกครองของอบตและเทศบาลแล้วก็จะมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่ก็เหมือนการปกครองโดยทั่วไปของของของทุกที่อะค่ะแล้วเหมือนประมาณว่า แต่ว่ามันจะแตกต่างกับในอดีตเหมือนในอดีตอะเขาจะอยู่แบบระบบเครือญาติจะอยู่ภายใต้การปกครองของผีเดียวกันอะ
ผีเดียวกันคืออะไรอะ
ผีคืออะไรอ่ะ อ๋อผีเดียวกันก็คือเหมือนประมาณว่าเป็นบรรผีบรรพบุรุษอะเหมือนเขาจะ ที่เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองสองอย่างก็คือผู้ต๊าวกับผู้น้อยผู้ต๊าวอะจะเหมือนเป็นสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์จะมีหน้าที่ทำพิธีกรรมเหมือนถ้าเสียชีวิตไปอะก็จะได้เป็นผีผู้ต๊าวส่วนผู้น้อยก็เหมือนคนปกติอืม แต่ว่าโดยสรุปนะเหมือนถึงเขาเปลี่ยนการปกครองเป็นระบบราชการทั่วไปอะแต่เขาก็ยังมีความสำคัญของระบบเครือญาติเพราะระบบผีบรรพบุรุษอะยังไม่หายไป อืมนี่คือด้านการเมืองของเราที่เราได้มา
แล้วด้านเศรษฐกิจอะเป็นยังไงบ้าง
ว่าอันนี้กับอันไหน อันนี้นะ
ก็ด้านเศรษฐกิจจากการที่ได้ไปพูดคุยแล้วก็สังเกตดูในชุมชนก็
กับเรียนไปที่รัก อะไร
ก็คนในส่วนใหญ่เอ้ยคนส่วนใหญ่เนี่ย ที่เป็นวัยทำงานอ่ะเขาก็จะประกอบอาชีพ ค้าขาย รับจ้างเป็นข้าราชการแล้วก็แบบทำงานในโรงงานอ่ะเพราะว่า คือแต่ก่อนอ่ะมันเป็นชนบทใช่ป่ะเขาก็แบบทำนากันทำเกษตรกันแต่ตอนนี้มันมีโรงงานเข้ามาเขาก็เลยแบบเออหันไปเข้าไปทำงานในโรงงานถ้าเสร็จจากงานในโรงงานเขาก็กลับมาทำเกษตรเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่ที่บ้านของทุกบ้านเนี่ย ก็ยังแบบมีวิถีชีวิตที่ยังเป็นทำเกษตรอยู่อะเกือบทุกบ้าน
เป็นอยู่อะ
ยังมีรถไถใช่ไหมรถ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ยังมียังทำนากันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีเวลาส่วนหนึ่งที่เอาไปทำในโรงงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออส่วนคนคนแก่อะ ก็แบบ คนแก่ๆก็จะแบบ ทอผ้า สาวไหมจักสานอะไรกันที่บ้านอย่างเงี้ยเออเป็นรายได้เสริมอะไรประมาณนี้เออ
อ่าส่วนด้านวัฒนธรรมนะ ที่เราไปพบเจอมาก็คือบ้านแต่ละบ้านของชาวไทยทรงดำอ่ะจะมีห้องที่เรียกว่ากะล้อห้องก็คือห้องเนี้ยไว้ทำพิธีเซ่นไหว้ผีบ้านผีเรือนโดยที่ ชาวไทยทรงดำเขาจะมี การนับวันประจำของเขาก็คือสัปดาห์หนึ่งจะมีสิบวันตามตามปฏิทินเฉพาะของเขา วันที่เซ่นไหว้จะเรียกว่าวันป้าตรง อืมแล้ว แล้วปฏิทินเนี้ย ก็จะมีวันสำคัญสำคัญที่ชาวไทยทรงดำเขาใช้ประกอบพิธีหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆต่างๆของชุมชนของเขาก็คือมีวันสงกรานต์ในเดือนเมษาคือชาวไทยทรงดำจะมีการเฉลิมฉลองกันทั้งเดือนอย่างเช่นมีการฟ้อนรำทำพิธีบุญหรือว่าไปเยี่ยมบ้านเรือนของ คนไทยทรงดำด้วยกันเองแล้วก็ วันอ่าการแต่งกายของชาวไทยทรงดำที่เราจะพบเห็นได้ที่เขาสวมใส่ผ้าเหยียจะเป็นเฉพาะในโอกาสสำคัญสำคัญต่างๆ
เช่นวันสงกรานต์ที่พิมพ์บอกเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าถ้าวันปกติทั่วไปอ่ะเขาจะไม่ได้ใส่กันเขาคือเขาจะแต่งกายแบบสมัยนิยมเหมือนคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ภาษาที่เขาพูดกันก็คือภาษาลาวซ่งแต่ว่าเราอ่ะจะไม่เห็นใน เด็กอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับว่าเด็กอ่ะฟังรู้เรื่องแต่ว่าไม่ได้ใช้พูดในชีวิตประจำวันจะ
อืม
เพราะว่าคงอาจจะเป็น
ไปโรงเรียน
เวลาไปโรงเรียนใช่ก็คือใช้เป็นภาษาทางการคือภาษากลาง
อืม อืม
แล้ว ส่วนอ่าอาหารที่เราได้ไปกันที่ศูนย์วัฒนธรรมเขา
ทำ
ก็มีแกงหน่อส้มปลาทอดแล้วข้าวข้าวเหนียวให้เราได้กินกันใช่
น้ำพริกด้วย อืม อร่อยมาก
อืม ส่วนทรงผมตอนนี้อ่ะคนที่ทำทรงผมแบบไทยทรงดำก็คือจะมีแค่ผู้สูงอายุ คนวัยทำงานหรือว่าเด็กๆอ่ะ จะไม่ได้ทำกันแล้วเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่า
ดูแลยาก
ใช่ดูแลยากแล้วก็มีการทำแบบสมัยนิยมก็คือไว้ผมยาวทั่วไป
อืม
จ้ะ
ก็จากที่ฟังข้อมูลวิเคราะห์โครงสร้างชุมชนจากเพื่อนๆมานะ ก็พอจะสรุปจุดเด่นได้ว่า จุดเด่นที่สุดของชุมชนเนี้ย คือด้านวัฒนธรรม ซึ่งเป็นต้นทุนทางสังคมให้กับพวกเขา อย่างที่พิมพัฒน์ได้พูดไปอย่างเช่น มีพิธีกรรมผีเฮือน อาหารการกินหรือว่าการแต่งกาย ส่วนจุดเด่นต่อมาเนี่ยก็คือด้านเศรษฐกิจ พวกเขาอยู่กันอย่างพอเพียง ซึ่งคนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก และบางบ้านที่ปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ย ถ้ามีผักเหลือก็เอาไปขายในตลาดได้อีกด้วย จุดเด่นสุดท้ายก็คือด้านผู้สูงอายุ พวกผู้สูงอายุภายในชุมชนเนี้ยเขามีกิจกรรมเขามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของชุมชนอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถ่ายทอดวัฒนธรรมให้กับเยาวชนให้สืบต่อไป
ไทยทรงดำเป็นกลุ่มชนที่มีความเชื่อ วัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของตนเอง สิ่งเหล่านี้ล้วนหมายถึงชีวิต เป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลย หรือทอดทิ้ง แต่จงภาคภูมิใจ วัฒนธรรมไทยทรงดำ อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีนี้ได้ให้ความสำคัญของการอนุรักษ์วัฒนธรรม อันดีงามเหล่านี้ไว้ เพื่อให้อยู่คู่กับบรรพชน รุ่นหลังสืบไป การอนุรักษ์วัฒนธรรม อันดีงามเหล่านี้ไว้ เพื่อให้อยู่คู่กับบรรพชน รุ่นหลังสืบไป ให้อยู่คู่กับบรรพชน ให้อยู่คู่กับบรรพชน รุ่นหลังสืบไป รุ่นหลัง รุ่นหลัง รุ่นหลังสืบสืบไป
จากที่เราได้ฟังเรื่องราวของชุมชนนี้แล้วนะเราก็เห็นข้อดีของหลาย ๆ อย่างของในชุมชนนี้ก็อยากจะรู้ข้อ จุดสังเกตของชุมชนนี้บ้างอะว่าเป็นยังไง
จากที่เราทุกคนสังเกตนะ สังเกตไหมว่าส่วนใหญ่คนที่เข้ามามีบทบาทในชุมชน หรือว่าบทบาทเกี่ยวกับวัฒนธรรมชุมชน การบอกเล่าเรื่องราวของชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ แต่ว่าเยาวชนในชุมชนน่ะไม่ค่อยได้มีบทบาทในการบอกเล่าวัฒนธรรมชุมชน หรือว่ายังคงเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมชุมชนไว้อย่างเช่นการแต่งกายหรือว่าทรงผม เราก็จะไม่เห็นเยาวชน หรือว่าคนวัยกลางคนเนี่ยแต่งกายเป็นแบบไทยทรงดำมากนะจะเป็นสมัยนิยมมากกว่า แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่ามันบ่งบอกว่าเยาวชนเนี่ยค่อนข้างจะลืมวัฒนธรรมตัวเองก็คือการการเรื่องภาษาอะค่ะ เพราะว่าภาษาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราไปสำรวจหลายบ้านอะเขาบอกว่าลูกหลานเขาอะเหมือนแบบบางคนก็รู้นะว่าภาษาไทยทรงภาษาไทยทรงดำเป็นยังไงแต่ว่าก็ไม่พูด จุดจุดนี้ทำให้เราคิดว่าเราควรจะคิดโครงการอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการ ส่งเสริมให้เยาวชนอะมีส่วนร่วมในการรักษาวัฒนธรรมของไทยทรงดำให้คงอยู่เพื่อนๆคิดว่าไงคะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปชม
พ่อครูนั่งอ่ะ เออ นี่แหละไหว้ ครูเอ้ยนอ ว่า ครูเอ้ยนอคอยผู้ลูก มานั่งจอกบอ สอความหู เจ้าเป็นครูคอยนะ ครูเอ้ยนอ ไปแล้วเหรอ ขอบเจ้าเลย แล้วครูเธอเอออย่างเดียวไปหมันมาคงเนอะ เออสิมึงอ่ะ เอาลุก
เออ